ข้าวดูเธอมานะคะ วันนี้เนาะไม่ต้องตกใจนะคะ เปิดมาเจออย่างนี้เลยนะคะ อันนี้คือน้องเอาแบบหัวใจไก่เนาะ หั่นเป็นหั่นครึ่งนะคะผ่าครึ่งไม่ใช่หั่นเนาะ ผ่าครึ่งแล้วน้องก็เอามาผัดเอาก่อนนะคะ เพื่อที่ว่าจะเอาเป็นแบบอะไรนะรวนน้ำมันหน่อยนึง รวนกันหน่อยนึงเนาะ คือ อะไรนะถ้ารวนก่อนนะมันจะโอเคกว่านะวันนี้เมนูก็คือ หัวใจไก่ผัดกระถินนะคะ นี่นะคะกระถินของเราเดี๋ยวให้ดูนะอุ้ยมีน้ำไหมนะคะนี่นะคะ จะลองมาดัดแปลงดูว่ามันจะได้ไหมนะคะเพราะว่าปกติเห็นว่าเขากินกระถินใช่ไหมจะกินแบบ แบบสดมากกว่าเนาะไม่ค่อยเอามากินแบบสุกเลยไม่ค่อยเอามาเป็นแกงเป็นทำอะไรเงี้ย น้องก็เลยลองดูนะคะ โอเคนะสีพอได้ที่แล้วนะ น้องก็จะใส่พริกกระเทียมเกลือนะคะ ชูรสที่น้องอันนี้ไว้แล้วเนาะโขลกเข้าไปด้วยกันนะคะ เมนูที่ทำเสนอก็เป็นเมนูหัวใจไก่อีกแล้วนะ ชอบกินหัวใจไก่ อร่อยดีนะ ผัดให้หอมก่อนนะคะผัดให้อะไรนะ ผัดให้ พริกกระเทียมหอมก่อนเนาะ อาจจะดูแบบทำไมว่าคนตลอดเลยมันจะไม่เข้าเหรอไม่เข้านะคะถ้าไม่คนเดี๋ยวมันจะไหม้ก่อนนะคะน้องก็เลยต้องคนตลอดเนาะ ก็จะลองเอามาดัดแปลงใส่แบบว่าปกติชะอมใช่ไหมที่จะมาใส่กันนะ แต่ไม่มีชะอมนะคะ ก็ตอนจากว่าจะเคยแบบว่าไข่เจียวกระถินใช่ไหม รสดีนะคะ ก็เลยจะลองมาแบบว่าผัดเอากระถินมาผัดใส่แบบเมนูอย่างนี้บ้างมันจะได้ไหมนะคะลองดูว่าจะกินได้ไหมเนาะ ทำแล้วต้องกินให้ได้นะคะ จริงๆแค่นี้ก็อร่อยเลยนะเอาไปราดข้าวกินข้าวสวยร้อนๆนี่อร่อยมาก แต่ไม่เป็นไร อยากมีผักด้วยมันจะไม่มีสีสันนะคะ นี่นะคะผักเราใส่ลงไปทั้งก้านอย่างนี้เลย ไม่เคยกินเหมือนกันแบบนี้จะลองดูเหมือนกันนะคะ ว่ามันจะเป็นยังไงเนาะ น่าจะอร่อยอยู่นะ เป็น เมนูทดลองแนะนำให้เพื่อนๆลองทำชิมดูนะ แต่ว่าเดี๋ยวจะรีวิวอีกทีนึงว่าเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงเนาะ ว่าเอาไปใส่กระถินกินได้ไหม ยังไง คนใส่ช้อนอะทัพพีสิตะหลิวไม่ใช่ตะหลิวอีก น่าจะอร่อยกว่าเครื่องในไก่นะเพราะว่าเครื่องมันจะไปติดตรงช้อนมากกว่าตรงทัพพีมากกว่า โอเคนะคะประมาณนี้เนาะนี่นะคะ น่ากินอยู่นะพอได้อยู่มีผักกระถินมาแจมหน่อยๆ อย่างนี้นะคะ โอเคค่ะตอนนี้ก็ เดี๋ยวเราไปตักใส่จานกินข้าวกันเลยนะคะ